สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพยากร ช่องนี้จะเป็นการดูดวงนับแบบไทยนะคะเพื่อนๆ ผู้ที่เกิดราศีกุมก็เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาดูกันในหัวข้อจันทรุปราคานะคะ พระจันทร์สีเลือด 2 ปีมี 1 ครั้งนะคะ วันที่ 14 มีนาคม 2568 พรอันประเสริฐใดที่คุณขอจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้นะคะ แม้ว่าประเทศไทยนะคะสำหรับเมืองไทยของเราอาจจะคาดมาแต่ไม่เป็นไรนะคะ คิดไม่ทันแต่ว่าพลังงานยังสามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่เพื่อนๆลงไปดูพระจันทร์ดูยังเห็นพระจันทร์อยู่นะ <laughs> โอเคนะคะ มาดูกันนะคะพระจันทร์ที่ไปส่องมาแล้วภาพที่หน้าปกก็ทิปถ่ายเองนั่นแหละค่ะแต่ว่าที่ปรับแสงเพิ่มนะปรับแสงปรับสีเพิ่ม จริงๆเขาจะเป็นสีส้มส้มออกแดงอ่อนๆนะคะจะสวยอยู่เหมือนกันนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าอย่างไรเดี๋ยวจิ๊บจะแชร์ลงไปใน เขาเรียกว่าการโพสให้ดูแล้วกันนะคะเพื่อนๆเราที่มีเวลานะคะที่ไปถ่ายมาซะเยอะเลยนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆวันนี้มาสองสำรับนะคะสองสำรับแบบซอฟๆไวๆกันเลยนะคะไพ่สำรับแรกก็จะเป็นไพ่ทาโร่ใหญ่ยักษ์นะคะ ใหญ่มากนะคะ ไพ่ White Angel นะคะ แล้วก็ไพ่พรหมชาติมาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อคุณขอพรพระจันทร์พระจันทร์สีเลือดนะคะ ซึ่งนานๆทีจะมีครั้งนั้นก็คือ2ปีหนึ่งครั้งนั่นเองพรอันประเสริฐใดที่คุณขอแล้วจะกลายเป็นจริงมาดูกันนะคะ โอ้คุณจะแอบทำอะไรมาดูกันก่อนนะคะสำหรับไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา คุณจะแอบทำอะไรเงียบๆคุณจะย่องทำอะไรก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกก่อน หรือว่าคุณจะแอบได้พรจากพระจันทร์เสร็จแล้วคุณจะย่องทำอะไรเงียบๆทำอะไรแบบเงียบๆไม่กระโตกกระตากก็ไม่รู้ หรือว่าคุณจะได้พรแบบเงียบๆมาดูกันนะคะ ย่องย่องแอบแอบ5ดาบขึ้นมาเมื่อกี้เป็น7ดาบตอนนี้5ดาบนะคะ5ดาบ จะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวก่อนนะคะ พลังงานของชาวกุมนะ <laughs> ใจเย็นไว้นะคะกุมทำไม พระจันทร์ถึงได้อะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าเพราะอะไรนะคะ คือเจ็ดดาบจริงๆอ่ะเจ็ดดาบมันจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวเนื่องกับการขโมยการลักลอบทำ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับ toxic สีเทาสีดำหรืออะไรพวกนั้นมันอาจหมายความว่าคุณอาจจะแอบทำอะไรหรืออาจจะหมายถึงงานคุณจะเยอะคุณจะได้งานเข้ามาถาโถมก็มางานเยอะแต่งานนั้นอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่า5ดาบขึ้นมาไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะแต่มีถ้าใครที่รอคอยเรื่องของการงานจะมีการงานได้การงานมาด้วยก็ได้นะคะย่องได้งานได้งานแบบเงียบๆนี่คือการเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นการได้รับข่าวสารหรือโอกาสอันดีเป็นการเริ่มต้นของการงานของคุณก็ได้เนี่ยสำหรับเนี่ยอาจจะเป็นบางคนที่ ขอพรตกงานอยู่ของานทำทีเถิดหรืออะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์การได้งานแน่นอนจะแอบได้แบบเงียบๆซะด้วยนะเนี่ยนะคะแล้วก็แอบทำเงียบๆด้วยแต่ว่าการงานอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะงานที่คุณได้สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่าพาดาบขึ้นมาแล้วก็ช่วงระยะแรกๆเนี่ยคุณอาจจะ หวังพึ่งใครไม่ได้หนึ่งการที่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยน สังคมอะไรต่อมีอะไรอ่ะคุณอาจจะบางหน้าไปพึ่งใครไม่ได้เลยคุณอาจจะต้อง ยืนและช่วยเหลือด้วยตัวตนของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะสภาวะห้าเหรียญขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกต่อว่าเพราะอะไรนะคะ ค่ะ7ดาบ5ดาบ1คทา5เหรียญ แล้วนี่คือ6เหรียญคือ ที่จะบอกแบบนี้นะคะพอทิพย์เริ่มจะรู้สึกว่าโอเคที่มันเป็นถ้าใครไม่ได้เป็นเช่นอย่างที่ทิพย์กล่าวก็ผ่านไปได้นะคะในกรณีเช่นนี้คือเหมือนกับว่าสิ่งที่พระอาจารย์บอกว่าสิ่งที่คุณทำคุณอาจจะเคยปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่คือสิ่งที่คุณแอบทำลักลอบทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะไรแบบนั้นถ้าคุณขอในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่อันพรอันประเสริฐในกรณีที่ว่า สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมในสิ่งที่คุณขอนะ เขาเรียกว่า พระอาจารย์อาจจะไม่ส่งเสริมแล้วก็จะปล่อยปละละเลยคือไม่ให้คุณทำนองนี้ที่อ่านไพ่ตามนั้นนะเพราะว่าไพ่ใบแรกอะแล้วไพ่ต่อเนื่องคือการทะเลาะการแบบไม่ให้ ในกรณีที่คุณไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่มันเป็นไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบนะหมายถึงการทำอะไรที่ผิดกฎหมายทำอะไรที่ผิดศีลธรรมจริยธรรมเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นงานที่สุ่มเสี่ยงงานที่ สีเทาสีดำหรืออะไรแบบนั้นนั่นแหละนะคะทีนี้พระจันทร์ก็บอกว่าไม่ให้คุณสำเร็จในจุดนั้นโดยห้าดาบขึ้นมาคือการปฏิเสธนะคะเองนะคะก็คือการทะเลาะอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็ยังบอกอีกว่าคุณก็จะหวังพึ่งใครไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดคุณไปยุ่งกับจุดนั้นที่ต้องอ่านแบบนี้ถ้าเป็น toxic ถ้าใครไม่ได้เป็นก็ผ่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ต่อทีเนี้ยเพราะไพ่ใบนี้ทำให้ทิพย์ชัดเจนเลยว่ามันเป็นเช่นนั้นที่พระจันทร์อาจจะปล่อยปละละเลยคำ ที่คุณขอในกรณีเช่นนั้นถ้าใครเป็น toxic นะอย่าเพิ่งหงุดหงิดหรือว่าเอ๊ะทำไมจะขอพรพระจันทร์แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปอันนี้ต้องกล่าวก่อนนะคะว่าเป็นสำหรับบุคคลที่เป็น toxic เท่านั้นบุคคลที่ ไม่ได้อยู่ในกรอบอะนะคะเพื่อนๆเพราะพระจันทร์อาจจะให้พรสำหรับคนที่ถือศีลคนที่แบบคิดดีทำดีคนที่แบบเรียกได้ง่ายๆว่าพรบารมีสิ่งใดที่คุณสะสมมานะของเก่าของคุณที่คุณสะสมอะ พระจันทร์เขาก็จะไปดึงขึ้นมาให้กับคุณอะไรแบบนี้แล้วคราวนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำไว้ไม่ได้สร้างเอาไว้หนึ่งแหละแล้วก็มา ไม่ได้ทำบุญสุนทานเลยไม่มีของเก่าสะสมเลยอะไรเงี้ยเราจะมาให้พรคุณเขาก็เลยไม่ให้อะไรแบบนั้นแล้วเขาก็เลยปล่อยปละละเลยคุณไปแบบนั้นทีนี้ถ้ามันไม่ใช่เป็นเช่นนั้นอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับงานที่เคยทะเลาะที่เคยไม่ได้ดังใจขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้เลยก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้พึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ทั้งที่คุณน่ะเป็นคนที่ช่วยเหลือเข้ามาตลอดคนเหล่านั้นน่ะแล้วคุณบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขาไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรแบบนั้นด้วยอาจจะงานเยอะงานมากในช่วงเวลานี้แล้วคุณก็เลยตกอยู่ในสภาพจำยอมที่ทำอะไรไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นเลยแบบเอาดูซิลองขอพรดูว่าจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นกรณีเช่นนั้นร่วมด้วยก็ได้นะคะและ พระจันทร์บอกว่าให้คุณใช้แสงปัญญาของคุณให้ปลีกวิเวกสันโดษแสงของพระจันทร์จะนำพาซึ่งทำให้คุณน่ะแสงพระจันทร์ก็คือเหมือนกับตะเกียงของ hermit hermit ทำยังไงถึงจะเกิดปัญญาในการแก้ไขกับทุกสถานการณ์แก้ไขกับทุกปัญหานี้ได้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าการปลีกวิเวกสันโดษมีสติมีสมาธิเกิดปัญญาปัญญานี่คือแสงนำทางเป็นเครื่องชี้วัดนำทางทำให้คุณหลุดพ้นจากไอ้เรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเป็นมาทั้งหมดทั้งปวงถ้าคุณไม่ได้เป็น toxic นะแล้วเจอสภาวะการที่ อะไรแบบเนี้ยที่ทะเลาะกันมีปัญหากันเรื่องราวแย่ๆเข้ามาในชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าจุดไคลแม็กซ์อะไรอีกนะคะ ใช่แล้วหนึ่งเป็นแบบนั้นแหละนะคะเพื่อนๆในกรณีถ้าเป็น toxic หรือไม่ใช่ ก็จะเป็นไปแบบที่ทิปอ่านค่ามาทั้งคู่เลยคือไพ่บอกมาว่าใช่แล้วนะคะหนึ่งดาบอะนะคะเป็นไพ่แห่งความแต่จริงๆถ้าเกิดคุณปลีกวิเวกมาถ้ามีปัญหาจริงๆให้สันโดษให้สันโดษหรือว่าพอเพียงกับการดำรงตนในอะไรก็ตามทีปลีกวิเวกออกมาก่อนนะคะอย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งทะเลาะกันเพราะว่าไพ่ห้าดาบคือการมีปากมีเสียงนั่นเองให้คุณใช้สติปัญญาของคุณเป็นเครื่องนำทางนะคะทำอย่างไรถึงจะมีสติล่ะก็ต้องออกมาอยู่ลำพังก่อนตั้งสติดีๆก่อนแล้วค่อยค่อยคิดค่อยทำต่อไปนั่นแหละนะคะไพ่ใบนี้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับในสิ่งที่คุณทำอยู่นะในสิ่งที่คุณขอคุณก็จะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาแล้วมาแล้วนะพลังงานนี้นะคะ หนึ่งดาบคือการใช้คือการให้อะไรแบบนี้การเริ่มต้นที่ดีและประสบความสำเร็จในสิ่งที่พระจันทร์จะให้คุณ ไม่ลังเลเลยนะคะสำหรับนาทีนี้นะคะตัดสินใจให้เด็ดขาดตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวคิดวิเคราะห์ทุกอย่างให้ดีก็แล้วกันนะคะอิสระตรงไปตรงมาเลยในตัวตนของคุณเองในเวลานี้อะไรที่จะถูกอารัดเอาเปรียบคุณจะต้องเรียนรู้กับการที่จะไม่ลังเลนะคะไม่ลังเลกับการครองตนนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แต่ว่าก็ยังอิสระในตัวตนนะคะ ดูเหมือนว่า พระจันทร์อยากจะให้คุณเติบโตมากขึ้นอยากให้คุณอยู่กับสภาวะอารมณ์โดยการนิ่งมากขึ้นเยือกเย็นมากขึ้นไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วละวางไอ้เรื่องเก่าๆเรื่องแย่ๆเรื่องที่ทะเลาะหรือแม้กระทั่งจะเพิ่งเป็นอยู่ณเวลานี้ก็ตามที่ให้คุณวางลงแล้วก็เรื่องราวแย่ๆมันจะจบลงแล้วจะมีแต่เรื่องราวดีๆหลั่งไหลเข้ามานี่คือการปล่อยผ่านนะคะเพื่อนๆ judgment นะคือการปล่อยผ่านเรื่องของอดีตอยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวพรที่คุณขอจะเป็นจริงนะคะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องปล่อยวางและทิ้งอดีตกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละนะคะแม้ว่าคุณจะเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงสีเทาสีดำอย่างเมื่อกี้นี่แหละ ก็เหมือนกันถ้าเกิดปล่อยไปปล่อยผ่านไปแล้วอยู่กับปัจจุบันนะคะเพื่อนๆแล้วคุณก็จะได้ดังที่คุณขอนะคะ ต่อกันนะคะและสิ่งใดคุณจะได้คุณอย่าเพิ่งฝ่อไปนะคะมาดูแบบช่วงแรกๆอุ้ยโหใบแรกรู้สึกท้อแท้เหลือเกินจะขอพรพระจันทร์ทำไมพระจันทร์จึงบ่ายเบี่ยงอะไรขนาดนี้เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปมันไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างคือใช่ว่าสักแต่ว่าคนที่จะขอแล้วจะได้ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราสะสมมาด้วยแล้วการขอพรคือการเบิกบุญการที่เรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วเราก็สะสมบารมีใหม่ร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆนั่นแหละนะคะไม่ใช่แค่พระอาจารย์แต่อย่างเดียวหรอกนะคะที่จะช่วยที่จะหนุนให้กับคุณที่ให้คุณได้สมหวังกับในชีวิตน่ะให้รู้สึกแบบคล่องตัวขึ้นมาหรือดีขึ้นอะไรแบบนั้นน่ะนะคะก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะเพื่อนๆบุญบารมีที่คุณสะสมมาด้วยแล้วทำอย่างไรล่ะก็คือคุณต้องนิ่งให้มากขึ้นแล้วคุณก็จะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ได้ด้วยปัญญาของคุณนั่นแหละนะคะ ฟันฝ่าได้ปกป้องได้นะคะปกป้องตัวเองได้แม้ว่ามีอุปสรรคคุณจะเข้มแข็งและแข็งแกร่งแล้วก็เรียนรู้กับการที่จะยึดมั่นกับการที่จะปกป้องตัวเองนะคะเรียนรู้กับการที่จะเด็ดขาดขีดเส้นเลยนาทีนี้อะไรต่อมีอะไรใครที่เวลาที่คุณมีโชคดีเข้ามาแล้วคนอื่นที่จะมาเบียดเบียนเรื่องของภาวะโชคลาภหรือตำแหน่งหรืออะไรก็ตามที่จะถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรแบบนี้คุณจะป้องกันตัวเองได้นี่คือพรอีกข้อหนึ่งที่ พระจันทร์เขาอยากจะมอบให้กับคุณก็คือพละกำลังในการปกป้องตัวเองนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คนเราถ้าดวงดีแต่ปกป้องตัวเองไม่ได้ก็ไม่รู้จะดียังไงล่ะนั่นแหละนะคะมี2ทางเลือกหรือมีสองข้อที่คุณจะขอพรหลักๆใหญ่ๆเลยแต่คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณอยากจะขอนั้นคืออะไร มองไม่ออกคิดไม่ออกว่าจะขอเรื่องอะไรดี คือมันมีเยอะมันมีสิ่งที่คุณอยากจะขอเยอะแต่ว่าสองหลักใหญ่ๆที่ยังบังซ่อนเร้นตัวเองหรือผูกมัดตัวเองไว้กับสภาวะแห่งความรู้สึกอึดอัดกับการที่จะขอพรในจุดนี้หรืออาจจะเป็นเรื่องขออภัยนะก็อิ่มมาก <laughs> ทานลูกชิ้นมาเมื่อกี้นี้นะ นะคะนั่นแหละจะเป็นสภาวะที่เพื่อนๆอาจจะ ตัดสินใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ในแบบนั้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าคุณปล่อยวางได้เรื่องแย่ๆทั้งหมดทั้งปวงแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่กับปัจจุบันแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองเดอะซันขึ้นมาเป็นยังไงล่ะเฉิดฉายโดดเด่นในพริบตาเดียวเลยนะคะเพื่อนๆมาในตำแหน่งของสุดท้ายซะด้วยเนี่ย เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใหญ่มาก เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดีนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นเช่นนั้นต้นร้ายปลายดีถ้าคุณทิ้งทุกอย่างสภาวะของ The Sun นี่คือความสมบูรณ์พูนผลความสำเร็จเป็นพลังงานแห่งการเริ่มเติบโตเฉิดฉายและโดดเด่นนะคะสมหวังในสิ่งที่คุณจะได้ เรียกได้ว่าร้อนแรงสุดๆในเวลาเนี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ในจุดที่ว่าสิ่งที่คุณขอพรแต่กลับกลายเป็นว่าถ้าคุณปล่อยวางได้ปล่อยวางอดีตแล้วก็ทิ้งไปหมดเลยแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตนมีสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเพราะ Hermit อาจจะหมายถึงการปลีกวิเวกออกมาสวดมนต์สวดพรทำบุญสุนทานอะไรแบบเนี้ยเรียนรู้กับการที่จะอยู่ตัวเองเรียนรู้กับการที่จะใช้ ประสบการณ์ของที่เราผ่านมาทั้งหมดให้เราเติบใหญ่มากขึ้นกับการที่ว่าโอ้ถ้าเราทำอย่างนี้เราก็เป็นเหมือนเดิมอีกเราก็จะพลาดเหมือนเดิมอะไรแบบนี้คุณจะคิดวิเคราะห์ไต่ตองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนิ่งมากขึ้นไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเติบโตนั่นแหละสภาวะแห่งการเติบโตมากขึ้นและนี่คือความเฉิดฉาย ความโดดเด่นในสิ่งที่คุณจะได้แต่คุณจะเบิกบานและแฮปปี้ด้วยกับสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นสิ่งที่ใหญ่เกินเหนือความคาดหมายต้นร้ายปลายดีนะคะเพื่อนๆบอกเลยว่าดีมากพลังงานพอแค่ว่า The Sun มานี่ก็ดีแล้วนะคะ The Sun ปกป้องตัวเองได้จากทุกสภาวะต้องเด็ดขาด ทิ้งอดีตไปเรื่องราวที่จะเริ่มต้น มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะที่คุณจะได้รับในเวลานี้ทีนี้มาดูกันนะคะเพื่อนๆจริงๆถามว่าถ้าเพื่อนๆดูอ่ะอาจจะถอดใจตั้งแต่6ใบแรกแล้วโอ้ยอะไรไม่ดีเลยไพ่อ่ะจะขอพรสักหน่อยทำไมถึงขึ้นมาอะไรแบบนี้มันมีที่มาที่ไปค่ะเพื่อนๆก็คือ สิ่งก่อนที่คุณจะได้อ่ะสิ่งที่คุณเคยเป็นมาเขาให้คุณทิ้ง คือพระอาจารย์ให้คุณทิ้งอดีตไปทิ้งเรื่องราวทุกเรื่องราวแย่อะไรที่แย่ทั้งหมดทั้งปวงให้ละให้วางลงปลงได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเริ่มมาเลยพลังงานเริ่มเปิดพลังงานดีๆดึงดูดพลังงานดีๆก็เริ่มจะมาแต่ถ้า มัวแต่ทะเลาะกันมัวแต่รอคอยโชควาสนามัวแต่รอคอยให้คนนี้เอาเราเคยช่วยเขาเขาต้องช่วยเราสิอะไรแบบเนี้ย <coughs> มันก็อาจจะเป็นสภาวะที่ ยังไม่ใช่ที่เขายังไม่ให้อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคมาดูกันต่อนะคะ เพราะว่ามันก็เป็น2กรณีที่ทิพย์อ่านไปตั้งแต่เริ่มแรกเพราะว่า7ดาบขึ้นมาเป็นใบแรกอะยังอาจหมายความว่าคุณอาจจะไปเป็นทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงอย่างที่บอกไป ลักขโมยทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงการมีงานเยอะงานมากแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานอะไรแบบนั้นที่ก่อนหน้านี้แต่เขาให้คุณ ทิ้งไปให้หมดเลยนะคะพระอาจารย์บอกทิ้งให้หมดแล้วคุณจะได้อย่างที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ เพื่อนๆอาจจะใจแป้วโอ้ยอะไรก็ไม่บอก6ใบแรกดูสิน่ากลัวมาก เอามาแล้วมาแล้วนะคะเรื่องของความรักคุณจะมีเสน่ห์อยู่นะเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามซะด้วยสีพลังงานไพ่ใบนี้จะพบรักที่ดีรักที่จะมาอุ้มชูรักที่จะมา มอบความอบอุ่นนะคะรักที่เรียบร้อยสวยงามมีเสน่ห์เมตตาต่อกันนะคะประมาณนั้นบางทีคุณอาจจะได้ใช้ถ้าก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยอาจยังหมายถึง คุณอาจจะได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้นหรูหราขึ้น มีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะกับการที่กลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองหรืออะไรแบบนั้นนะคะ บวช <laughs> ไพ่บวชนะคะไพ่ใบนี้คือสมโนคือเป็นไพ่การบวชกำลังจะบวชเนี่ยนะคะเป็นนาคอยู่ตอนนี้ยังอาจหมายความว่าคุณอาจจะบวชทางใจการแบบที่ถึงบอกว่าถ้าเกิดใครที่เคยพลาดไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงทำอะไรที่ไม่ดีเมื่อรู้แล้วเรากลับตัวกลับตนอ่ะเหมือนกับองคุลิมานเถระแต่จริงๆองคุลิมานเถระน่ะ ไพ่ที่ ตัดนิ้วอะค่ะ พวงมาลัยองคุลิมานนะคะ999นิ้วเหลืออีกนิ้ว 1,000 นิ้วอะนะคะเป็นนิ้วของแม่ตัวเองแต่สรุปเราไม่ได้ตัดนะคะนั่นแหละจริงๆแล้วพระองคุลิมานเถระไม่ได้เป็นคนชั่วเลยเป็นคนที่ดีแล้วเก่งแล้วฉลาดไปได้เพื่อนไม่ดีเพื่อนอิจฉาริษยาพอไปหาอาจารย์แล้วก็ช่วยเหลือคู่ของอาจารย์แฟนของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยตักน้ำให้อะไรปฏิบัติอย่างดีอะไรอย่างนี้แต่ก็เกิดกับการถูกเพื่อนริษยาไปใส่ร้ายให้อาจารย์แบบเกลียดชังอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าพระอาจารย์ก็เอา กุศโลบายไปทำตัดนิ้วว่าจะได้จบกิจนั่นแหละนะคะก็เป็นเช่นนั้นแหละนะนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะแบบหลังจากที่ฟ้าหลังฝนน่ะเริ่มต้นมันอาจจะทุลักทุเลหน่อยมันอาจจะโดนวิบากกรรมโดนเศษกรรมหรืออะไรแบบนั้นก็ได้แต่คนเราทุกคนนั่นแหละทั้งหมดทั้งปวงนั่นแหละที่ว่าอยู่ ต่อให้เราอยู่นั่งเฉยๆต่อให้เรามีความสุขอย่างไรก็ตามแต่เพื่อนเป็นไหมเพื่อนๆบางคนจะคิดเหมือนทิพย์เนาะแต่อาจจะมีคนคิดเหมือนทิพย์น้อยหน่อย แค่นั่งเฉยๆนะโดยที่เราไม่อะไรเลยนะแค่เราทำงานปกติใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ได้มีความทุกข์อะไรมาเบียดเบียนหรือคนไม่มาทำร้ายหรือไม่มาด่าหรืออะไรต่างๆแค่เรานั่งเฉยๆเรายังเหนื่อยเลยอะเพื่อนๆแค่นั่งหายใจเฉยๆเรายังเหนื่อยนะ <laughs> ไม่รู้คนอื่นจะเป็นหรือเปล่าเนาะนี่แหละคือสังขารนี่ก็คือทุกข์นะ ที่จะพูดเนี่ยคือความที่แบบทุกข์มันอยู่รอบตารอบกายของเราไอ้เราที่แบบเนี่ย เราจะทำอะไรกับทุกข์หมดจะหิวกับทุกข์จะง่วงกับทุกข์อะไรแบบนี้นิวรณ์มาแบบกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ง่วงหาวหาวนอนโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยมาเบียดเบียนอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ทุกข์อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแต่แนวเป็นทุกข์ <laughs> แม่หมอจะเทศเพื่อนๆทำไมเนี่ย จิ๊บอยากให้เพื่อนๆเข้าใจในกรณีที่ว่านี่แหละการบวชใจอย่างที่เพื่อนๆ คิดจะทำกำลังจะเริ่มทำหรือบางคนก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยนี่แหละที่พระที่โยงมาก็คือ พระจันทร์เขาจะให้คุณในจุดนี้นะคะ ให้คุณหนึ่งแหละกลับตัวกลับตนถ้าเกิดใครที่เดินทางพลาดไปนะคะกลับตัวกลับตนแล้วก็ชีวิตของคุณจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นบางคนที่ชอบปฏิบัติแบบนี้อยู่สมโนเนี่ยคือชีวิตของคุณจะเรียบง่ายอยู่อย่างมีความสุข ร่มเย็นเป็นสุขนะพูดง่ายๆนะคะเพื่อนๆต่อให้จะเรื่องเราอันอื่นอะไรอย่างไรก็เพราะว่า Hermit ขึ้นมาบอกแล้วว่าถ้าคุณเติบใหญ่คุณเรียนรู้กับการที่จะปลีกวิเวกมาใช้ชีวิตลำพังมาอะไรแบบนี้คุณจะเติบใหญ่กว่าตัวเองกว่าเดิมมาเยอะมากแล้วคุณจะแก้ไขด้วยปัญญาไม่ได้แก้ไขด้วยพละกำลังนั่นเองนะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้วนะคะยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งชื่อเสียงมาแล้วนะคะการเลื่อนยศเลื่อนบรรดาศักดิ์นะคะเลื่อนหลวงพบเลื่อนหลวงขึ้นมาคุณจะสุขกายสบายใจต้นร้ายปลายดีจริงๆกินดีอยู่ดีแล้วก็เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งสิ่งที่คุณใครที่อยากจะทำตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์การขอได้ซะด้วยสิแต่อย่าลืมนะเขาบอกว่าอย่างไรพระจันทร์บอกว่าให้คุณลืมอดีตให้หมดสิ่งที่เคยถูกกระทำก็ดีสิ่งที่เราเคยผิดพลาดพลั้งไปทำกับคนอื่นก็ตามแต่ให้คุณมาบวชใจนะคะบวชใจแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเจรจามีเกณฑ์การพูดคุยคุณอาจจะเกิดวันพุธหรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดวันพุธหรือคนเกี่ยวเนื่องกับคุณอาจจะเกิดวันพุธการเจรจาช่างในช่วงเวลานี้ดาวพระพุธเดิน ย้อนวิถีอยู่ทับคุณนี่แหละนะคะตัวตนของคุณนี่แหละนะคะดังนั้นวาทาวาจาของคุณจะโน้มน้าวจิตใจคือแรงทางด้าน วาทาวาจามีทั้งดีและไม่ดีกับตาลปัตรเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาโคจรย้อนวิถีจากคุณกระโดดไปจากกุมกระโดดไปมีนจากมีนย้อนกลับมากุมอีกอะไรแบบนี้นะคะย้อนวิถีไปย้อนวิถีมาเดินโซซัดโซซี <laughs> เดินเหมือนคนเมาเลยนะ <laughs> พระพุทธเนี่ยนะโอ้ยนะ แต่ที่แน่คือปัญญาดีนะคะชาวปัญญาใจดีด้วยนะคะระมัดระวังเรื่องของการเดินทางระมัดระวังเรื่องของการทำอะไรที่เร็วจนเกินไปนะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้ายค่ะเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆคือดูทรงว่าน่าจะสมหวังเรื่องของความรักด้วยสมหวังเรื่องของมรดกบางคนอาจจะอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินกำลังโอ้ยเนี่ยจะขอพรพระจันทร์หน่อยกำลังอยากได้ที่ตรงนั้นเอาไม่ได้กำลังอยากจะขายที่ตรงนี้เอาได้ขายอยากได้ มรดกของแฟนเอาได้ <laughs> ก็คือแต่งงานก็อยู่ด้วยกันก็เป็นของกันนั่นแหละนะคะมันก็เป็นของอันเดียวกันนั่นแหละนะคะบางคนก็ได้มรดกนะคะหลักทรัพย์มรดกเสถียรภาพเป็นปึกเป็นแผ่นแล้วก็ลงตัวนั่นเองอย่างมีบ้านก็ได้มีบ้านอย่างมีรถก็จะได้รถนั่นแหละนะคะทุกอย่างเรียกได้ว่า ใครที่แบบดูตั้งแต่6ใบแรกแล้วโอ๊ยแม่หมอไม่ได้เลือกเลยเอ้ยขอพรไม่ได้พรอะไรเลยนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ตอนท้าย <laughs> ใครอยู่ถึงคอมเมนต์มานะคะใครฟังถึงตอนจบคอมเมนต์มาขอให้สมหวังต้นร้ายปลายดีแต่จะดีได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องละทิ้งไปไม่ว่าคุณจะเป็น toxic มาตั้งแต่แรกกระทำเอ่ยเคยทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปเอ่ยหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าจะถูกกระทำก็ช่างแต่ให้ปล่อยวางให้อยู่กับปัจจุบันแล้วเริ่มปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วเนี่ยพลังงานแห่งความสำเร็จจะมี2ทางเลือกที่คุณจะอึดอัดแต่คุณจะปกป้องตัวเองได้2ทางเลือกอาจจะหมายถึงพรอันประเสริฐที่คุณอยากจะได้2ใหญ่ๆนี่แหละแต่ถ้าคุณเลือกได้ปุ๊บเดอะซันมาเลย ที่ทางมาอีกอะไรมาอีกเนี่ยเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ความรักก็มานั่นแหละนะคะจงน้อมรับเอานะคะเพื่อนๆโอเควันนี้ทิพย์ก็ต้องใครคอมเมนต์ดีใครคอมเมนต์น่ารักน่ารักใครคอมเมนต์ดีเป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นทิพย์จะ ปักหมุดคอมเมนต์ให้อยู่ข้างบนเหนือสุดคนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆโอเคทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูให้กับทิพย์นะคะขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะสู้ๆนะคะเพื่อนๆเราจะสู้ไปด้วยกันขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักกันทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะ